สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนมีนาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักแรกเดือนมีนาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยนั่นเองถ้ามีไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าตัวตนของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้น ถ้าเป็นคุณผู้ชายชาวราศีกรกฎหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบสำรวยสำอางสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่แบบขาลุยสักเท่าไหร่นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่รีดเรียบกริบและที่สำคัญก็คือสะอาดสะอ้าน ดูดีอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกรกฎก็หมายความว่าเป็นคนที่รักสวยรักงาม รักการแต่งตัว แต่บางทีอาจจะไม่ได้หมายความว่าแต่งตัวแบบเปรี้ยวจี๊ดทันสมัยจ๋าแต่ว่าเป็นคนที่แต่งตัวดีเหมาะสมกับวัยถูกกาลเทศะดูแล้วมีคลาสมีระดับในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของผู้ที่เกิดราศีกรกฎก็คือ เป็นคนที่มีวาจาในการพูดนั้นค่อนข้างดี เป็นคนที่พูดแล้วน่าเชื่อถือในลักษณะแบบนี้ เรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของคำพูดคำจาแน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ในการที่เรานั้นจะไปติดต่อพูดคุยตกลงเจรจา เรื่องการงานใดๆ รวมไปถึงการ present งานการนำเสนองานนั้น ถือว่าจะประสบความสำเร็จมากๆถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ จุดเด่นของท่านนี่แหละนะครับ จะทำให้ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จในการพูดคุยคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย เป็นฝ่าย marketing หรือว่าคนที่จะต้องไปหาลูกค้าบอกได้เลยนะครับว่าจะประสบความสำเร็จดั่งใจหมายอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้เนื่องจากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่พูดจาดี มีบุคลิกดีแต่งตัวดี ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีคนมารักมาชอบท่าน หรือว่าอาจจะมีคนอยากจะคุยกับท่านเป็นพิเศษในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะหลายๆคนนี่นะครับที่ไม่ระงับยับยั้งชั่งใจ อาจจะกลายเป็นคนเจ้าชู้ไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ชาวราศีกรกฎครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทางไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยจากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับปัญหาอุปสรรควิบากกรรมต่างๆของท่านนั้นจะลดน้อยถอยลงนั่นเองนะครับต่อไปนี้โชคลาภสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตของผู้ที่เกิดราศีกรกฎและอีกอย่างหนึ่งคนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นมีโอกาสที่จะยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของท่านให้ดีขึ้นสูงขึ้นเรื่องของการเงินการทองก็หมายความว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นการเงินนั้นไม่ขาดมืออย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นจะเริ่มตั้งแต่สภาพจิตใจของท่านเลยหากในช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นมีความเครียดวิตกกังวลในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของเดือนมีนาคมนั้นอะไรต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นจิตใจของท่านแล้วก็ความเครียดของท่านนั้นมันจะลดน้อยถอยลงเพราะอะไรครับเพราะว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นมันมีทางออกมันมีทางแก้ไขที่ดีสำหรับท่านนั่นเองนะครับส่วนหลายๆท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายถ้ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าไม่นานนะครับร่างกายของท่านนั้นก็จะค่อยๆทุเลาเบาลงและอีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับ ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดายังหมายความว่าดวงชะตาของท่านจะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นด้านการงานด้านการเงินหรือแม้กระทั่งโชคลาภที่ตัวท่านเองนั้นอาจจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆอย่างไม่คาดฝันอย่างนี้เป็นต้นเช่นถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าอยู่ๆนะครับก็มีเงินมีทรัพย์เข้ามาหรือว่าคนที่ทำมาค้าขายก็มีออเดอร์มีคำสั่งล็อตใหญ่เข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะฮะถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาแล้วก็มีไพ่ The Moon ด้วยไพ่2ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั้นจะมีเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นจิตของท่านนั้นสามารถที่จะไปสัมผัสกับสิ่งลึกลับสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นตัวไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณเทพเทวดาพรหมเจ้าพ่อเจ้าแม่ในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นถ้าจะมีโชคมีลาภจะได้มาจากสิ่งที่มองไม่เห็นตัวนี่แหละจะได้มาจากทางด้านของอานิสงส์บุญเก่าของท่านที่จะมาส่งผลให้กับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นมีโชคมีลาภเกิดขึ้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าตัวท่านเองนั้นถ้าจะได้โชคได้ลาภก็จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นจะมาจากความฝันฝันแม่นฝันเห็นตัวเลขแล้วไปซื้อถูกตรงเป๊ะอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 กันบ้างนี่คือไพ่2ดาบไพ่2ดาบนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของระบบ IT ระบบคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้หรือว่าทำงานผ่านสื่อออนไลน์ผ่านโลกโซเชียลคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายของผ่านสื่อออนไลน์มีการไลฟ์สดก็จะมีคนที่มา F มาซื้อสินค้าคนที่มาติดตามท่านเพิ่มมากขึ้นยอดขายก็จะดีขึ้นหรือคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนที่เป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker นะครับบางทีนะฮะตัวท่านเองนั้นเมื่อมีการโพสต์คลิปหรือว่าลงคลิปไปแล้วเนี่ยอาจจะมีคลิปใดคลิปหนึ่งของท่านกลายเป็นคลิปไวรัลโพสต์ไปไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันจะมียอดวิวมีคนเข้ามาชมจำนวนมหาศาลอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับจะทำให้ตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาอีกนะฮะในลักษณะแบบนี้ก็ได้ไพ่สองดาบนี้นะครับมันยังหมายถึงว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกลหรือว่าในช่วงเดือนมีนาคมนั้นตัวท่านเองอาจจะไปหาความบันเทิงความรู้ต่างๆทางด้านของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Reel ไม่ว่าจะเป็น TikTok ในลักษณะแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่6ดาบนั่นเองไพ่6ดาบเนี่ยให้ระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของท่านมันค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายเช่นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นได้ยินได้ฟังเรื่องใดที่มันทุกข์ใจเศร้าใจก็จะเก็บมาคิดมาเครียดวิตกกังวลไปหมดหรือถ้าได้ยินได้ฟังเรื่องใดที่มันเป็นด้านดีด้านบวกตัวท่านเองนั้นก็จะปลื้มใจไม่หยุดอย่างนี้เป็นต้นแม้กระทั่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วถ้ามีคนมารักมาชอบส่งซิกส่งสายตามาตัวท่านเองนั้นก็จะเกิดความหวั่นไหวมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่6ดาบนี่นะฮะยังตีความหมายได้ว่าธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎเพราะว่าเดือนมีนาคมนั้นเข้าสู่ช่วงของฤดูร้อนแล้วพวกน้ำหวงน้ำหวานนะครับน้ำเย็นอะไรพวกนี้พวกน้ำแข็งพวกน้ำดื่มหรือว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มเย็นๆเหล่านี้นะครับรวมไปถึงกาแฟเย็นอะไรประมาณนี้จะดีนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้และนอกจากนั้นคนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยจะดีหมดเลยนะครับเช่นแม้กระทั่งคนที่เลี้ยงกุ้งหอยปูปลานะครับคนที่หาปลาจับสัตว์น้ำนี่นะฮะในช่วงของเดือนมีนาคมนั้นก็จะจับสัตว์น้ำได้เยอะเป็นพิเศษนั่นเองนะครับคนที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างเช่นพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ประปาไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำก๊อกน้ำอย่างนี้เป็นต้นจะดีและก็จะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีกรกฎเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าดวงชะตาของท่านนั้นมี sense และก็ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้มักจะเห็นอะไรแปลกๆหรือว่าฝันเห็นอะไรแปลกๆอาจจะฝันเห็นถึงญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วเห็นดวงวิญญาณอะไรประมาณนี้ก็ได้และตัวท่านเองนั้นอาจจะมีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นชอบแล้วก็สนใจฟังเกี่ยวกับพวกคลิปต่างๆที่เล่าเกี่ยวกับพวกดวงวิญญาณพวกภูตผีทางนั้นของช่อง YouTube บอกว่าชมเป็นประจำขาดไม่ได้เลยชอบฟังมากๆอย่างนี้ก็ได้หรือว่าบางทีบางท่านในช่วงนี้อาจจะได้ไปบนบานศาลกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อเจ้าแม่เพื่อที่จะขออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีการเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Moon นั้นถ้าเป็นการงานที่จะดีอีกด้านหนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลังจะดีคิดและวางแผนอยู่เบื้องหลังจะดีหรือว่าคนที่อยู่ในเบื้องหลังวงการบันเทิงวงการโฆษณาเป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนที่เขียนคำโฆษณาเป็นนักแต่งเพลงเป็นคนที่เขียนบทละครโทรทัศน์ อารมณ์จิตใจของท่านในช่วงนี้รวมไปถึงความคิดไอเดียของท่านนั้นมันจะบรรเจิดเลิศเลอ perfect มากๆขอให้ตัวท่านเองนั้นปล่อยจิตปล่อยใจไปตามอารมณ์ความรู้สึกของท่านแล้วจะได้งานดีๆออกมาแล้วก็จะมีความคิดสร้างสรรค์มีเอกลักษณ์ของตัวเองไม่ซ้ำแบบใครนั่นเองนะครับ ไพ่ The Moon เนี่ยนะฮะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็คือพวกปวดหัวข้างเดียวไมเกรนพวกโรคซึมเศร้านะครับหรือว่าพวกน้ำในหูไม่เท่ากันการทรงตัวไม่ค่อยดีอัมพฤกษ์อัมพาตโรคที่อยู่ในช่องท้องเช่นกระเพาะอาหารแผลในลำไส้อักเสบรวมไปถึงคุณผู้หญิงนะฮะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกมดลูกไม่ค่อยดีท้องยากแท้งง่ายถ้าจะมีลูกก็ต้องไปปรึกษาหมอหรือว่าใช้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เข้ามาช่วยบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนในร่างกายไม่ค่อยดีก็คือมีประจำเดือนมาไม่ปกติในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายคือไพ่ Strength Strength คือผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นถ้าตัวท่านเองนะครับจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ขอให้มีความแน่วแน่ขอให้มีความตั้งใจชัยชนะความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนในช่วงแรกๆที่ลงมือทำนั้นมันอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคมันไม่ราบรื่นนะครับขอให้ผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจอดทนแล้วในที่สุดมันจะประสบความสำเร็จได้เพียงแต่ว่าความสำเร็จของท่านในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนั้นจะไม่ได้อะไรมาง่ายๆมันต้องเหนื่อยก่อนมันต้องหนักก่อนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งยังอาจจะตีความหมายได้ว่าคุณผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นร่างกายเท่านั้นที่เป็นหญิงจิตใจของท่านนั้นมีความเข้มแข็งอดทนไม่แพ้ผู้ชายเลยนะครับและที่สำคัญบางทีคุณผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นอาจจะเป็นคนหารายได้หลักเสาหลักของครอบครัวอย่างนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีกรกฎท่านใดที่มีจิตใจรักสัตว์เลี้ยงมีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เช่นสุนัขหรือว่าแมวอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่มันมีไพ่ใบหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่เก้าดาบนั่นเองนะครับไพ่เก้าดาบก็หมายความว่ามันจะมีความเครียดอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องของความรักเรื่องการเงินอะไรประมาณนี้ ในช่วงแรกๆนะครับที่เข้ามาสู่ในช่วงของเดือนมีนาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัปดาห์แรกนั้น ตัวท่านเองอาจจะเครียดมากๆอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาอย่างที่ผมบอกว่า แม้จะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวอะไรก็ตามแต่ มันจะมีทางออกมีทางแก้ไข และหลังจากนั้นจิตใจของท่านก็จะโล่งโปร่งสบายนั่นเองนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกรกฎต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพ การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่นานนะครับ เดี๋ยวร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของความรัก บางทีอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับทางด้านของคนรักคู่รักของท่าน หรือแม้กระทั่งตัวท่านนั่นแหละ อาจจะมีคนรักมีคู่รักอยู่แล้ว แต่อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตทำให้ตัวท่านเองนั้น ค่อนข้างที่จะเครียดมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในช่วงท้ายๆคลิปก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตัวท่านมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะดี จะมีโอกาสมีเงินเข้า อาจจะมาจากธุรกิจการค้าการขายของท่าน การได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีโชคมีลาภเพราะว่ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา โชคลาภจากทางด้านของอานิสงส์บุญเก่า อาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าจะมีเงินเข้ามาอย่างแน่นอน การเงินการทองของท่านจะปังมากๆนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่3เหรียญ ไพ่3เหรียญคือไพ่แห่งโชคลาภทางการเงิน คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีเงินเข้าเช่นกัน แต่ว่ารายได้นี้หรือว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่รายได้ประจำไม่ใช่เงินเดือนนั่นเองนะครับ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทน เมื่อขายสินค้าได้แล้วก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าส่วนต่างค่านายหน้า เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆ หรือว่าบางท่านนั้นไปยื่นภาษีเอาไว้ ส่วนต่างของภาษีก็จะโอนเข้ามาสู่บัญชีของท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่3เหรียญนั้น ตัวท่านเองอาจจะได้มาจากไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ก็คือโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งบางทีบางท่านนี่นะครับ การค้าการขายนี่นะฮะอาจจะมีออเดอร์ใหญ่ ๆ เข้ามาอย่างไม่คาดฝันมาก่อนในลักษณะแบบนี้ มันมีโอกาสที่จะมีลูกฟลุก แต่ถ้าเป็นเรื่องของการถูกหวยถูกลอตเตอรี่นั้น จะได้มาจากไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา แล้วก็ไพ่ The Moon นั่นเอง ก็อย่างที่ผมพูดไปว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเซนส์แรงฝันแม่นในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ดวงการเงินของท่านบอกได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั้นไม่แพ้ราศีอื่นๆมีเงินเข้าชัวร์ๆดวงการเงินโป๊ะปังมากๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกรกฎกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีเป็นคนที่แต่งตัวดีและที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่คารมดีพูดจาดีฉะนั้นตัวท่านเองจะมีคนมารักมาชอบเยอะบางท่านนั้นมีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะคบซ้อนเพราะว่าไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าเจ้าชู้มีเสน่ห์นั่นเองนะครับ จึงก่อให้เกิดปัญหานี้ครับนี่คือไพ่ The Lovers ที่อยู่ในตำแหน่งที่5มีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าการคบซ้อนได้บางทีผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั้นอาจจะมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วอยู่ๆก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตทำให้เกิดความหวั่นไหวถ้าหากห้ามใจไม่ได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหารักซ้อนแล้วจะนำมาซึ่งปัญหาของไพ่ใบนี้ครับนี่คือไพ่สองดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่6ก็คือการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนรักในครอบครัวไพ่ The Moon ถ้าเป็นเรื่องของความรักคือมันอึมครึมนะครับมันบอกไม่ถูกนะฮะไม่ค่อยถูกกันอย่างนี้เป็นต้นถ้ามันรุนแรงมากๆระวังด้วยนะครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่เก้าดาบไพ่เก้าดาบแม้จะไม่ใช่เรื่องของไพ่เคราะห์แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็รุนแรงใกล้เคียงกับไพ่เคราะห์เหมือนกันไพ่ใบนี้ถ้าเป็นด้านของความรักมันมีโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างกันนั่นเองนะครับจงระมัดระวังไว้ด้วยนะฮะจริงๆแล้วถ้าดูตามนี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวของผู้ที่เกิดราศีกรกฎนั่นเองนะครับถ้าตัวท่านเองนั้นมีคนมารักมาชอบมาคุยเป็นพิเศษถ้าตัวเราเองนะครับหักห้ามใจได้แล้วก็หยุดอยู่เพียงแค่นั้นมันก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าตัวท่านเองนั้นคล้อยตามไปด้วยอารมณ์หวั่นไหวไปด้วยแหมมีคนมาชอบเราแบบนี้คนนี้ก็สเปคด้วยคบดีกว่าให้ระวังว่าจะถูกจับได้และก็จะนำมาซึ่งปัญหาการเลิกราหย่าร้างกันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกรกฎในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ